เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน part ที่เก้ากันแล้วเนาะ คลิปนี้ผมจะไปฆ่าบอส map กัน โอเค พักหนึ่งที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะคือผมตามหาบอสในถ้ำเว้ย หาไม่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเวลาเตรียมของไปเยอะๆ เวลาเตรียมป้อมฮิวป้อมอะไรไป หาก็ไม่เจอ ที่ที่ไม่เอาของเข้าไปนะ เจอดันเจอซะงั้น แล้วก็ตายด้วย ผมก็เลยคิดว่าจะไปฆ่าบอส map ก่อนดีกว่า ค่อยไปตามหาบอสในถ้ำ
Okay.
ตอนนี้ก็ปาไปวันที่ร้อยหกสิบสี่แล้วเนี่ย ยังหาบอสไม่เจอเลย ไม่มีใครรู้ป่ะว่าบอสในถ้ำมันหากันยังไง ผมหายังไงก็หาไม่เจอเนี่ย เวลาเอาของไปเยอะๆ เหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย เนี่ย จนวันที่ร้อยหกสิบสี่แล้วยังไม่เจออยู่นี่ โอ้ ป้อมก็พังไปทั้งสองป้อมแล้ว ไอ้ป้อมสีม่วงอ่ะ ก็จะหาได้ โอเค ไม่เป็นไร แค่ป้อมสองป้อมเอง เดี๋ยวก็ทำใหม่ก็ได้ ผมเริ่มสงสัยนะ ที่ผมหาบอสไม่เจอเนี่ยมันเป็นเพราะมันกลัวผมหรือเปล่าเนี่ย part ก่อนผมบอกผมจะฆ่ามันไง เลยหาไม่เจอมันกลัวมันหดหัวมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย มา เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อน เดี๋ยวดูดูดูก่อนมันใช้อะไรบ้าง สารสกัดจากกระดูก โอเค เออทำไว้สี่อัน ผมเตรียมเตรียมพร้อมไว้แล้ว ผมจะทำอะไรอะสารสกัดจากกระดูกหนึ่งร้อยอันอะป้อมผมมันจะอยู่ได้ไหม มันจะทนได้ไหม จะลองดู เดี๋ยวรอให้ผมทำครบก่อน ช่วงนี้กำลังวุ่นกับการหาบอสอยู่เลยไม่ไม่ได้ทำ โอเค เอาวางไว้ตรงนี้ มา ไปแหมดูมันเต้น ดูมันเต้น ไปแล้วครับ ตามเอ้ย เจอถ้ำเจอถ้ำเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาบอสให้เจอนะทุกคนนะ แต่ผมจะหาบอสให้เจอ ว่าจะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรด้วย ผมจะฆ่ามันให้หมดแหละ ทั้งสี่ตัว บอสในถ้ำตอนนี้เราเอ้ย เจอยูนิคอร์นด้วย ไปเจอเอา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  มันวิ่งไล่ตามผมมันวิ่งไล่ตามผม โอเคมันวิ่งกลับไปแล้ว เดี๋ยวหาอยู่มันอยู่อยู่ตรงไหนเนี่ยแมงมุมแมงมุม อยู่ใกล้มัน อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่แล้วกันวาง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 ไว้เยอะๆเหมือนตอนฆ่า ไอ้บอสที่ทะเลทรายอ่ะ
Okay.
ลองดูซิมันจะ ชนะมันได้ไหมจะฆ่ามันได้ปะ ผมไม่มีไม่ได้เอาอะไรมาด้วยไง เอาแค่นี้แหละกับไอ้ดาบกังเก็บเนี่ยลองดูมา มาสิมา เอออย่างนั้นแหละ ระวังนะตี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 โอ้ตีโคตรแรงเลยตีโคตรแรงเลยตีโคตรแรงแล้วหนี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  หนีหนีหลบหลบเออตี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 มันตีแตกแล้วก็หลบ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 อุ้ยระวัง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  ระวังระวังไม่รู้ว่ามันตีแรงแค่ไหนเนี่ยระวังระวัง ตีตีตีไปแล้วทุกคนตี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  มันตีแตกก็หลบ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 แล้วก็กลับไปตีมันกลับไปตีมันอย่างเงี้ยแหละวนไปวนไปแล้วก็หลบหลบโอ้ยโดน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 ไอสัตว์เอ้ยโดนเหี้ย ไปละไปไหนละไปไหนละ มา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 หลบไปตั้งหลักเฉยๆหลบไปตั้งหลักเฉยๆมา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  มาเลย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 ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกมาเลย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  ตีไปที่เออตายแล้วเป็นไงทุกคน อย่างง่ายเออคิดว่าคิดว่ามันจะคิดว่ามันจะตีแรงกว่านี้นะ อย่างง่ายเลยแต่ผมจะเปิดโหมด Hell ละ ไป อ๋อโหมด Hell โหมด Hell ต่อไปเราเราจะไปเล่นโหมด Hell นะเดี๋ยวแต่แต่ว่าผมจะไม่ไปตอนนี้หรอกผมจะ ผมจะไปตามหาบอสในถ้ำก่อนเดี๋ยวเขาจะค่อยไปโหมด Hell กันเนาะ
Okay.
ไม่รู้ผมจะรอดได้กี่วันนะโหมด Hell มันโคตรยากเลย มันน่าจะยากแหละ มันต้องยากอะถ้างั้นจะเขียนว่า Hell อะจะบอกว่า Hell อะขนาดมาโหมด master เนี่ยผมผมตายไปห้าหกรอบแล้วมั้งเนี่ย ส่วนมากจะตายแค่ในถ้ำนะส่วนมาก ดีนะที่ ผมหาตังค์ได้เยอะมันซื้อเพชรได้ได้เยอะ ไม่งั้นเนี่ยไม่มีคลิปนี้ให้เห็นแน่ คงต้องเริ่มใหม่อีกอะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาบอสถ้ำให้เจอนะ บางทีผมก็หาถ้ำไม่เจอนะ ปกติสิบวันมันถึงจะหาถ้ำได้ใช่ไหม หรือห้าวันนี่แหละไม่รู้ผมจำไม่ค่อยได้ แต่พอห้าวันสิบเอ้ยนี่เจอถ้ำพอห้าวันสิบวันนี่ บางทีมันก็หาหาถ้ำไม่เจอนะว่า ไม่รู้ทำไมอ่ะ อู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 แหลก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  เป็นอะไรเนี่ยโทรศัพท์ ตั้งแต่อัปเดตระบบใหม่เนี่ย อัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ย แหลก เกมนี้แหลกเลย ขนาดเกมนี้ยังแหลกเลย โอ้ย ดูบ้านผมดิ เป็นไง เออ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้หน่อย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ